สวัสดีนะครับผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกๆคนนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานทั้งแบบอยู่กับที่และเคลื่อนที่แบบมีอุปกรณ์และไม่มีอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก่อนที่เราจะมาอธิบายในเรื่องของใบงานกันนะครับครูบอลจะอธิบายถึงการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานทั้งแบบอยู่กับที่และเคลื่อนที่แบบมีอุปกรณ์และไม่มีอุปกรณ์นะครับ ซึ่ง ครูบอลจะมีคลิปมาให้ดูนะมีทั้งกันแบบมีอุปกรณ์และแบบไม่มีอุปกรณ์นะครับลองดูนะครับดูคลิปนะครับ คลิปที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของ coordination และ agility นะครับก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายนะแต่ในรูปแบบการฝึกนะครับก็จะมีแบบหลากหลายมีการทั้งวิ่งซิกแซกนะครับการวิ่งกระโดดการกระโดดขาเดียวนี่คือการเล่นกายแบบผสมผสานแบบมีอุปกรณ์เข้ามาช่วยในการ ของรูปแบบฝึกนะครับลองดูนะครับ มันจะขยายหน้าจอเต็มหน้าจอนะครับ อ่านะครับนะครับก็จะมีนะครับเห็นไหมครับ ก็จะมี marker นะครับหรือว่ากระโดดนะก็จะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยเห็นไหมครับการซอยเท้า footwork นะครับแล้วก็จะมีการกระโดดขาเดียวอย่างนี้นะครับยกขายกเข่าขึ้นมานะครับ ยกเข่า เป็นการ footwork slide ซิกแซกนะครับสเต็ปเท้า นะครับเข้ามาเป็นเรื่องของสเต็ปเท้าส่วนใหญ่นะครับ อันนี้จะมีเรื่องของการกระโดดเข้ามานิดนึงนะครับ เห็นไหมครับเป็นการจัมป์นะครับการกระโดดจัมป์หรือกระโดดเข้ามานะครับอันนี้คือการเคลื่อนไหวร่างกายร่างกายแบบผสมผสานแบบมีอุปกรณ์นะครับแบบเคลื่อนที่นะครับ อุปกรณ์เข้ามาใช้ในรูปแบบฝึกนะครับ เห็นไหมครับอ่ามี นะมีรูปแบบฝึกมากมายนี่คือการเคลื่อนไหวแบบผสมผสาน นะครับมีการเขย่งขึ้นมาเห็นไหมเขย่งข้าม marker ข้ามรั้วนะครับ เขย่งมาเสร็จปุ๊บก็วิ่งมาเป็นการวิ่งเคลื่อนที่ไปนะครับอันนี้คือ เป็น coordination และ agility นะครับในของกีฬาฟุตบอล ก็ยังใช้สามารถใช้ในได้ในหลายกีฬานะครับแบบนี้นะครับกีฬาฟุตบอลฟุตซอลนะครับกีฬาก็ยังจะใช้ได้นะครับผม ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นคลิปหนึ่งนะครับเป็นการเคลื่อนไหวแบบ ทั้งอยู่กับที่และเคลื่อนที่นะครับ ของกีฬาโดยไม่มีอุปกรณ์นะครับอ่า เรามาเดี๋ยวบนใหญ่หน้าจอแล้วให้ลองดูนะครับเห็นไหมนะครับมีแบบฝึก อันนี้แบบเคลื่อนที่นะครับการกระโดดเตะขาสลับไปนะครับมีหลายรูปแบบฝึกนะครับ ตกเน็ตกระตุกนิดนึงนะจ๊ะ ขออภัยด้วยนะครับนะครับลองดูเลื่อนมาดูซิมีอะไรอีกการนี่ hop นะครับหรือการกระโดดยกเข่าสูงท่า hop นะครับอันนี้แบบเคลื่อนที่นะครับ ลองดูนะครับเห็นไหมครับ ครับนะครับ ยกเข่าขวาแต่ทำไมลูกแขนซ้าย ต้องขึ้นมานะครับเป็นความสัมพันธ์และการเรื่อง motor skill หลายอย่างนะครับ อ่า ประสาทสัมพันธ์สมองกับร่างกายนะครับต้องสัมพันธ์กัน นะครับ เตะขายกเข่าเตะขายกเข่านะครับอันนี้นะครับการเคลื่อนไหวผสมผสานนะครับซึ่งมีหลายท่ามารวมกันนะครับ นะครับกระโดด จัมป์นะครับ เป็นต้นนะครับที่ให้ได้เห็นภาพนะครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับมาสู่ใบงานกันนะครับอ่าอย่างใบงานนะครับก็มีรูปแบบฝึกมากมายนะครับ มีตั้งแต่กอถึงจอกอวิ่งซิกแซกนะครับขอกระโดดเชือกคอกระโดดตบใต้ขางอเขย่งก้าวกระโดดจอวิ่งเปลี่ยนทิศทางนะครับให้นักเรียนเลือก ข้อต่อไปนี้นะครับลงไปข้างหลังรูปภาพนะเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับไม่ยากนะครับลองทำดู ในแบบฝึกนะครับอ่ะถ้านักเรียนไม่เข้าใจทักแชทเข้ามาถามครูได้นะครับ นะครับ ตั้งใจทำนะครับเดี๋ยวหมดโควิดแล้วเรามาเจอกันนะในรูปแบบฝึกต่างๆที่ดูในคลิปก็จะได้ฝึกด้วยนะครับขอให้โชคดีนะครับเด็กๆ